ว้าวว้ามีคนมาขอเข้ากลุ่มอ่ะสวัสดีค่ะสุดล้อเรามาแนะนำตัวกันเราชื่อ,อยูมีอายุ18เราชื่อแอรี่อายุ18เราชื่อมิโกอายุ18เราชื่อนัทอายุ19อุ้ยหล่อมากเราชื่อซิกะอายุ19เราไปเล่นแม่บอ์บีสามคนกันแต่เรามีห้าคนนะั้น ไอรีกับยูมีก็ไม่ต้องเล่นสิเคเคก็ได้ดื่มก็ได้ถ้าไอรีไม่เล่นเราก็ไม่เล่นโอ้ยเสียดายวงเล็บเปิดในใจวงเล็บปิดงั้นเราไปเล่นกับมิกุสองคนก็ได้ไปเล่นกัน <hours> later. ทุกคนว้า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 คือเราขอจีบนะได้ไหมอ่อะแต่นัดกับไอรีเป็นแฟนกันนะแล้วไงใครแคร้เราไปก่อนนะ งั้นเราไปด้วยเผอไปก็ได้ซิกะว่าเราว่าอีนี่มันร้ายนะใช่ใช่เราก็ว่างั้นแหละอืมยุมงเรามีไรจะบอกมีไรหรอคือเราชอบเธอนะอยู่มิเราก็ชอบเธอเหมือนกันนะงั้นมาคบกันนะได้สิค่ที่รักคุยไรกันหรอเดี๋ยวบอกรอคนมาก่อนใช่ใช่ มาพอดีเลยทำไมหรอคือยูมิกับสิกามีไรจ่ะจะบอกแต่เราคนมาคบอ่ะคบละคือเรากับยูมิเป็นแฟนกันแล้วนะไว้มากเลยนะเพื่อนแน่นอนระดับฉันออยจะบ้ามีแฟนกันหมดละและฉันจะเอาแฟนที่ไหนมาวงเล็บเปิดในใจวงเล็บปิดทุกคนเราขออน้องเราเข้านะเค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 ,เคก็ได้สวัสดีค่ะพี่พี ใครพี่มงวงเล็บเปิดในใจวงเล็บปิดเรามาแนะนําตัวใหม่กันเราชื่อ,อยูมีอายุ18เราชื่อซีกะอายุ19เราชื่อนัทอายุ19เราชื่อมิโกะอายุ18ส่วนเราน้องรู้แล้วเราชื่อมากิอายุ17ไปเล่นอีเวตกันไหมได้สิแต่เราอยากเล่นปลูกสวนนะก็เรื่องของมึงค่ะอ้อยเล่นอีเวตก็ได้เออก็แค่นี้ไปเล่นกันเถอะไปด้วยสิงั้นก็ไปเล่นกันหมดนี่แหละ เอานี้เรามาคนแรกเหรอเนี่ยมาแล้วแล้วนัดมาคุยกับเราส่วนตัวหน่อยเคเคนี่พี่ไอรีว่าหนูว่าพี่มีกลุ่มมันร้ายนะออขอบคุณที่ห่วงกว่าจะมาแล้วมีไรเราลองมาคบดูไหมแต่เรามีแฟนแล้วนะไอรี่ไง เราเป็นแฟนกับเธอแล้วเราบอกตอนไหนว่าเป็นแฟนกับเธอเธอบอกเราในใจไงอะไรของเธอเนี่ยกลับเข้ากลุ่มดีกว่ามาแล้วเออกว่าจะมาได้นะเพื่อนทุกคนไปเล่น99คืนในป่าไหมได้สิทุกคนว่างไงได้สิได้เหมือนกันแต่หนูไม่เล่นนะหนูขอคุยกับพี่มิกุหน่อยนะเอตอตอนอยู่คุยก็ได้ นพวัมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอแกคิดจะทำอะไรอะไรของเธอฉันรู้นะว่าแกจะแย่งแฟนพี่สาวฉันอะแล้วจะทำไมเด็กอย่างแกจะทำอะไรฉันได้มันก็ถูกนะฉันจะทำอะไรได้ก็รู้ตัวนี้ใช่หนูอาจจะทำอะไรไม่ได้แต่ฉันดักแกได้นะแล้วไปที่อะไรฝันไปที่อะไรไปอาคุณไหมฝันไปยาไหมแล้วไปคุยอะไรฝัน

เราก็ไปสิอยู่ทำไม